วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะครับสดๆนะครับรถลงใหม่นะครับวันนี้สิบคันนะครับลงใหม่สิบคันนะครับวันนี้อากาศก็ จะร้อนๆนิดนึงนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับเอาแบบเรียวๆเร็วๆแป๊บเดียวจบเลยนะครับวันนี้นะครับคันแรกนะครับเป็นไททันนะครับแบบนี้นะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ อย่างนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดพัน ต้นๆด้วยนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับเดิมๆนะครับแล้วก็เป็น รถแคปนะครับรถแคปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันที่สองนะครับคันนี้ บอกได้เลยนะครับเป็น All New แล้วนะครับ All New แล้วนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นตัว Highlander ด้วยนะครับแบบนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ ประมาณไม่เกิน แปดพัน นะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน นะครับได้สวยๆแบบนี้นะครับ มาครับเรามาดูกันครับคันนี้ เป็น สามพัน ออโต้นะครับ คันนี้เป็นสเปค สามพัน เกียร์ออโต้แล้วก็เป็น Prerunner วี เอ็น สี่ ประตูนะครับ เป็น อ่าสี่ประตูแล้วก็เป็นหน้าแชมป์นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ แบบนี้ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพัน กว่าบาทสวยๆนะครับแบบนี้ล้างก็สวยแล้วนะครับยังยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาคันนี้นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับปี สองพันสิบแปด ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับแบบนี้ แล้วก็มาคันนี้นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า ครับคันนี้เป็น สามพัน นะครับ สามพัน หัวเดี่ยว สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยเลยสวยๆ ไม่แค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ นะครับเราสมมติว่าซื้อรถนะครับ ซื้อรถแถมคนด้วยนะครับคันนี้ซื้อรถแถมคนด้วยเพราะมีคนอยู่ในรถ มาต่อมานะครับเป็นคันนี้นะครับ เอ่อคันนี้คันนี้เป็นปีสิบสองนะครับคันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นปีสิบสอง Highlander สวยๆผ่อนอยู่ เจ็ดแปดพัน แบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดวันนี้สิบลำนะครับ คันนี้นะครับ ปีสองพันปีสองพันสิบแปดนะครับ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดโคตรๆนะครับ สวยๆประหยัดประหยัด นะครับต้องแบบนี้เลยรถแคปนะครับ มาสองคันสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันปี สองพันสิบแปด เหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นตัว Z นะครับคันนั้นเป็นตัว S นะครับคันนี้เป็นตัว Z ตาลูกแก้วแล้วนะครับสวยๆแล้วก็คันนี้นะครับรถ ไฮไลท์เลยนะครับมีเท่าไหร่ไม่พอขายนะครับบอกได้เลยสเปคนี้นะครับเป็น Jazz จี เค นะครับ ลงมาทุกครั้งเฮียซื้อมาทุกรอบนะครับไม่เคยอยู่นานนะครับมีเท่าไหร่ไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับปีใหม่นี้จองให้ทันนะครับทุกคันมีส่วนลดหมดนะครับรับเงินกลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่หมดนะครับเฮียแจกให้เลยของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับคนที่ซื้อรถกับเรานะครับเดือนนี้นะครับเฮียจัดให้เลย ล็อตนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้เท่านั้นนะครับ จองและจัดภายในถึงจากวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบห้านี้เท่านั้นนะครับมีส่วนลดทุกคันนะครับรับเงินกลับบ้านเอาไปเที่ยวปีใหม่ทุกคันนะครับเฮียแจกโบนัสให้เลยนะครับสำหรับวันนี้เฮียฝากด้วยนะครับตลาดรถ Ae Autocar นะครับ พนัสนิคมนะครับ แล้วก็มีสาขาอีกสาขาหนึ่งนะครับ อยู่ที่อมตะนครนะครับ อยู่เส้นหลังบ้านเก่านะครับ อยู่เส้นหลังพานทองบ้านเก่านะครับ บอกได้เลย ถ้าอยากได้นะครับเฮียจัดให้นะครับ มีทุกรุ่น ทุกรถทุกรุ่นนะครับ pre-order ก็ยังได้อยู่นะครับ แม้แต่รถพรีเมียมนะครับ พวกเบนซ์ บี เอ็ม หรือว่าเอาผ่านเราก็มีนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ตลาดรถ Ae Autocar นะครับ คิดถึงรถคิดถึงเรานะครับ สวยครบจบที่ Ae Autocar นะครับสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ